Giff News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
และดิฉันจิรรัตน์ขุนทองค่ะ
ในรายการ Giff News นะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะรายการของเราก็มีสาระหรือว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องราวดีๆของเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผักและผลไม้ค่ะคุณมด
ค่ะ
เราจะทานอย่างไรให้ได้คุณประโยชน์สูงสุดนะคะตรงนี้
อ้าวก็ทานเยอะๆไม่ได้เหรอ
ทานเยอะๆก็ได้แต่เราควรจะรู้คุณสมบัติของมันด้วยนะคะตรงนี้มาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะคุณมดเห็ด
อ่าค่ะ ค่ะ เห็ด
รู้จักไหมเอ่ยเห็ด
รู้จักสิอ้าวมันมีตั้งหลายอย่างนะเออ
อ่ะ หลากหลายชนิดนะคะเห็ดนะคะก็มีอยู่นับร้อยชนิดเลยทีเดียวนะคะพูดวันนี้คงไม่หมดแน่นอนแต่ว่าคุณสมบัติของมันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีในส่วนของ ธาตุทองแดงค่ะที่จะทำให้ป้องกันโรคกระดูกพรุนได้นะคะตรงนี้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคุณมดฟังไว้ให้ดีนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ กินตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า
<laughs> นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็อย่างที่แจ้งไปคือช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีในส่วนของผักชนิดอื่นๆด้วยนะคะ
เขาบอกว่าถ้าทองแดงเนี่ยคุณนุ้งนี้เคยอ่านหนังสือเจอเหมือนกันเขาบอกว่านอกเหนือจากที่มีอยู่ในเห็ดแล้วยังมีอยู่ในปู
ค่ะ ค่ะ
กุ้งมังกรใช่ไหม
กุ้ง ได้เหมือนกันนะคะ
หอยนางรมก็ได้นะ
ลูกพรุนนะคะหรือว่าเป็นปลาซาดีนก็ได้เหมือนกันนะคะ
โอ้คือรับประทานพวกนี้เนี่ยส่งเสริมให้กระดูกของเราแข็งแรงได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เออ
นอกจากเห็ดแล้ววันนี้ยังมีผักมาอีกแล้วผักคะน้านะคะตรงนี้
ค่ะ คะน้าหมูกรอบ
ใช่
เป็น
<laughs> ทำได้หลายอย่างนะ
เมนูประจำนะ
ใช่ค่ะผักตัวนี้ก็เขาเรียกว่าออกผลผลิตทุกปีนะคะทานได้ตลอดทั้งปีใช
ค่ะ หาทานง่ายทุกร้านมีหมด่เลยแล้วเขามีประโยชน์ยังไงคุณนุกนิก
ประโยชน์ของผักคะน้าของเรานะคะตรงนี้นอกจากจะมาทำอาหารแล้วก็ปรุงอร่อยอร่อยกันแล้วนะคะยังมีสารลูทีนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้เคยได้ยินอืม
สารลูทีน สารลูทีนคือเป็นสารที่อยู่ในดวงตาของเรานะคะช่วยแบบให้การมองเห็นชัดเจนนะคะป้องกันการเป็นโรคต้อกระจกได้ด้วยนะคะเหมาะกับผู้สูงอายุอีกแล้ว
ค่ะ อืม เอออันนี้น่าสนใจนะ ไม่แต่จริงๆเราควรจะรับประทานไปเลยตั้งแต่ตอนเด็ก
นะ ใช่ก็ควรจะป้องกันซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
ๆค่ะ
ก็เขาบอกว่าลดอาการเสี่ยง โรคต้อกระจกค่ะได้ถึง 20% เลยนะคะใช่ค่ะ
20%นอกเหนือจากโรคต้อกระจกแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะผักคะน้าถ้าเกิดเรารับประทานเป็นประจำนะคะยังช่วยลดอัตราค่ะการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหาร
อือหือ ค่ะ
ปอดและเต้านมอีกด้วย
<laughs> ได้นะก็เป็นมะเร็ง
เออกินคะน้าดีกว่า ทำไมได้หลายอย่างจังเลยคุ้มอ่ะ
<laughs> นะคะ
เออค่ะ
นอกจากคะน้าผักต่างๆเห็ดแล้ววันนี้เรามีผลไม้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นแอปเปิล
แอปเปิล
แอปเปิล
แอปเปิลอย่างงี้
นะคะตรงนี้
อร่อยนะ
แอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ทานได้หมดนะคะตรงนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะได้ยินกันชัดเจนนะได้ยินกันบ่อยๆอยู่แล้วสารต้านอนุมูลอิสระนะคะตรงนี้ก็คือจะมีสารที่ชื่อว่าเคอร์ซิทินนะคะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้เช่นกันนะคะตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม เออ
กินอย่างไรนะคะให้ปลอดภัยให้ได้ผลที่สุด
ค่ะ ค่ะ
กินทั้งผลยัดเข้าไปเลย
ไม่หมดหรือเปล่าล่ะหรือยังไง
ไม่ใช่ ก็กินได้ทั้งที่ปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกก็ได้แต่ถ้ากินแบบไม่ปอกเปลือกจะได้ผลได้คุณประโยชน์มากที่สุด
แต่ต้องล้างให้สะอาด
ใช่ค่ะตรงนี้ก็ต้องดูถึงแบบที่มาที่ไปสารยาฆ่าแมลงต่าง
เนอะ เพราะว่าเขาบอกว่าเปลือกแอปเปิลเนี่ยนะคะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ด้วย
ๆใช่แล้วล่ะค่ะ
แต่ต้องล้างให้สะอาดนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะ
นอกจากแอปเปิลยังมีองุ่นอีกค่ะคุณมด
อุ๊ยองุ่นนี่ชอบมากเลยอ่ะใช่
ใช่ชอบเลยใช่ไหม องุ่นค่ะจะมีธาตุแมกนีเซียมโพแทสเซียมแคลเซียมฟอสฟอรัสโซเดียมโอ้ยเยอะแยะมากมายไปหมด <laughs> แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนด้วยนะคะตรงนี้ก็ช่วยชะลอความเสื่อมต่างๆของร่างกายนะคะตรงนี้
ดิฉันเป็นต้นไม้หรือเปล่าเนี่ยทำไมดิฉันต้องการอะไรหลายอย่างจัง ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าในเมล็ดองุ่นคุณลูกนิก
ค่ะ อือหือ
ในเมล็ดองุ่นเนี่ยจะมีสารชื่อ OPC ค่ะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีถึง
อือหือ
20 เท่า
20 เท่าเลยเหรอ
คือให้กินเมล็ดไปด้วยนะ
ก็คือไม่ต้องคายเมล็ดออกมาเคี้ยวไปเลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าสูงถึงวิตามินอ
เคี้ยวป่ะ ดีไหม
e ด้วยถึง50เท่าด้วยกันนะคะ
ดีจังเลยอ่ะถ้าเกิดมันสูงกว่าวิตามินซีและวิตามินอีเนี่ยแปลว่าหนึ่งมันต้องช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณได้นะ
<laughs> ใช่ค่ะป้องกันโรคหัวใจด้วยนะคะ
ป้องกันโรคมะเร็งก็ได้ด้วย
อ่ะโอ้ครบสูตรทีเดียวนะคะตรงนี้
โอ้โห นะ ค่ะ
ต่อไปนี้นะคะสำหรับการเลือกรับประทานอาหารยังไงก็ต้องดูแลแล้วก็ระมัดระวังกันนิดนึงเนาะในส่วนของเลือกทานนะคะ
ค่ะ ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเนี่ยจะต้องให้มันสะอาดด้วยเนาะ
อ่ะใช่ถูกต้องเลยค่ะ
นะคะล้างให้สะอาดนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ค่ะและดิฉันจิรรัตน์ขุนทองค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Giff News.